รับสิทธิ์แลกซื้อนะคะ เป็นยาหม่องกับยาดม เป็นยาหม่องกับยาดมแบบนี้ก็ราคา 100 บาท เป็นยาหม่องนะคะหอมๆเลยคุณลูกค้าขายยาหม่องสีเขียวคือนะคะ สูตรนะคะ ยาหม่องนะคะเสลดพังพรตาพระอินทร์ยาหม่องเสลดพังพรตาพระอินทร์ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะรับนะคะ คู่กับยาดมหอมๆนะคะ แบบนี้นะคะ ในราคาสุดพิเศษเพียง 100 บาท ในราคาสุดพิเศษเพียง 100 บาทค่ะ เมื่อสั่งซื้อผ้าไทยจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้คุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้าช็อปครบตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป คุณลูกค้านะคะ รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าพรีเมียมในราคา 100 บาทค่ะ วันนี้ขอจับเซตจับคู่นะคะ หอมๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะส่งมอบส่งต่อยาหม่องหอมๆนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวจะเรียกว่าสูตรเสลดพังพรเนาะแต่ถ้าเป็นสีเหลืองค่ะ เรียกว่านะคะสูตรนะคะไพนะคุณลูกค้าขารุ่นนี้ค่ะจะเรียกว่ายาหม่องไพยาหม่องไพแต่ถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นเสลดพังพรยาหม่องเสลดพังพรคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าคุณลูกค้าจะรับยาหม่องรุ่นไหนนะคะ คุณลูกค้านะหอมมากหอมจริงๆค่ะคุณลูกค้าขานี่เลยหอมๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขา1เซตแบบนี้100 บาท หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่ารับแบบนี้1เซตแล้วก็รับนะคะยาหม่องเสลดพังพรอีก1เซตด้วยนะคะ ก็รับเป็น2เซตได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาก็เซตละ100 บาท สามารถเลือกรับนะคะ ทั้ง2เซตแบบนี้ได้เลยหอมยกเซตไปเลยคุณลูกค้าขาและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวนุ่มขออ่านสรรพคุณเดี๋ยวนุ่มขออ่านสรรพคุณนะคะ ของยาหม่องเสลดพังพรตาพระอินทร์ให้ฟังก่อนละกันคุณพี่จ๊ะสรรพคุณนะคะ แก้แมลงกัดต่อยผื่นคันวิงเวียนนะคะบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกด้วยเนาะทาบริเวณที่มีอาการโอเคนะคะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะยาหม่องนะคะยาหม่องไพรยาหม่องไพรนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตค่ะ สรรพคุณนะคะบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยแล้วก็ผื่นคันวิงเวียนศีรษะแล้วก็หน้ามืดด้วยนะคะ ก็ทาบริเวณที่ต้องการได้เลย ยาหม่องไพรนะคะ ยาหม่องไพรนะคะ คู่กับยาดมหอมๆแบบนี้ ก็ราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียง 100 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแล้ว รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าพรีเมียมจากหมอยาไทย 101 วันนี้ ในราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียง 100 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้านะคะจะรับเป็นยาหม่องไพรหรือว่าจะเลือกรับนะคะ เป็นยาหม่องเสลดพังพรคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ชื่นชอบนะคะ ของขวัญของฝากชื่นสนใจนะคะ แลกซื้อสินค้าพรีเมียมรุ่นไหน แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ สมุนไพรคุณภาพสมุนไพรหอมๆจากหมอยาไทย 101 ค่ะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้านะเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา รวมไปถึงนะคะ ทางช่อง YouTube ของหมอยาไทย 101 ด้วยนะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้านะเข้าไปดูเข้าไปช็อปได้เลยขอบพระคุณมากๆค่ะ สินค้าดีแบบนี้นุ่มนำมารีวิวให้ดูให้ชม คุณลูกค้าจ๋าขอบอกก่อนว่านุ่มก็เป็นผู้ใช้จริงนะคะ ที่มาส่งต่อมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย